สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อย วันนี้นะครับผมมีภาพยนตร์ดราม่าระทึกขวัญเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังครับ โดยที่มันจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอเมริกาใต้ ในช่วงปีคศหนึ่งแปดหกห้า เกิดสงครามกลางเมืองเกิดขึ้นในอเมริกา ประชาชนทุกคนต่างเดือดร้อนและได้รับผลกระทบจากสงคราม ไม่ว่าจะเป็นคนรวยคนจนหรือแม้แต่กระทั่งพวกทาสผิวดำ พวกเขาเองก็ต่างมีสถานะที่อดอยากไม่แตกต่างกัน ภาพได้ตัดมาที่ฟาร์มเล็กๆแห่งหนึ่งในชานเมือง ที่มีหญิงสาวสามคนอาศัยอยู่ร่วมกัน โดยมีออกัสตาเป็นหัวหน้าครอบครัวและเป็นพี่สาวคนโตของบ้าน เธอมีน้องสาวอยู่หนึ่งคนที่มีชื่อว่าลูอิส และทาสผิวดำประจำตระกูลที่มีชื่อว่าแมท เมื่อปราศจากพ่อแม่ออกัสตาจำเป็นต้องดูแลครอบครัวของเธอ เธอเป็นเพียงคนเดียวในสามคนที่สามารถใช้ปืนได้ ออกัสตาจึงได้คว้าปืนแล้วเดินเข้าป่าไปเพื่อล่าสัตว์ แต่จนแล้วจนรอดเธอก็ไม่สามารถยิงอะไรได้และกลับบ้านมามือเปล่า ทั้งสามคนได้มานั่งกินข้าวกันด้วยอาหารที่เหลือจากเมื่อวาน ลูอิสเริ่มพูดจาดูถูกแมทที่เป็นทาสว่าไม่ควรได้มานั่งร่วมโต๊ะกินข้าวกับพวกเราที่เป็นนาย ออกัสตาจึงได้พยายามพูดเตือนน้องว่า ถ้าตอนนี้เราไม่มีแมทเราก็อาจจะไม่อยู่แบบนี้ก็ได้ หลังจากที่ทานอาหารเรียบร้อยแล้วทั้งสามคนก็ไปนอนรวมกันอยู่ในห้องนอน ซึ่งทำให้เราได้รู้ความจริงว่าแม่ของออกัสตากับลูอิสนั้นเสียไปแล้ว ส่วนพ่อกับพี่ชายก็ถูกเกณฑ์ไปร่วมรบในสงครามและไม่ได้กลับมาอีกเลย จึงทำให้ทั้งฟาร์มในตอนนี้เหลือแค่พวกเธอสามคนเท่านั้น เช้าวันต่อมาออกัสตาได้เห็นว่าลูอิสนั้น แอบเอาเสื้อผ้าของแม่ออกมาใส่เล่นอีกแล้ว ออกัสตาจึงได้บอกน้องเอาไปเก็บซะ ซึ่งเห็นได้ชัดว่าลูอิสนั้นยังคงคิดถึงแม่ และยังคงไม่ยอมรับในตัวพี่สาวให้เป็นหัวหน้าครอบครัว เธอสั่งให้น้องสาวออกไปช่วยแมทที่กำลังทำสวนปลูกมันเอาไว้กิน แต่ทว่าลูอิสก็ไม่ยอมและบอกพี่สาวว่าจะไปช่วยมันทำไมนั่นมันเป็นหน้าที่ของทาสอยู่แล้ว ออกัสตาจะได้บอกน้องสาวว่าสถานการณ์ตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ในตอนนี้พวกเราทุกคนที่อยู่ที่นี่มีสถานะเท่าเทียมกัน ซึ่งถ้าหากพวกเราไม่ช่วยเหลือกันพวกเราทุกคนก็จะต้องตาย เช้าวันต่อมาออกัสตาได้ออกมาหาฟืน เธอได้ยินเสียงของลูอิสที่ร้องลั่นดังมาจากในป่า ออกัสตากับแมทจึงได้รีบวิ่งตามเสียงนั้นไปดู ก่อนที่พวกเธอจะได้พบกับลูอิสที่ถูกสัตว์ทำร้าย ออกัสตาจึงได้หันไปต่อว่าแมทว่าแมทควรจะอยู่ข้างตัวน้องสาวของเธอไม่ใช่อยู่ที่อื่น แมทจึงได้บอกออกัสตาว่างานของเธอยุ่งมาก และไม่มีเวลามาคอยดูแลเด็กที่ไม่รู้จักโต ออกัสตาที่ยินแบบนั้นจึงได้ตบหน้าแมทไปหนึ่งครั้ง แมทจึงได้ตบหน้าเธอคืนเพราะว่าในตอนนี้เธอไม่ใช่ทาสอีกแล้ว หลังจากที่ปรับความเข้าใจกันเรียบร้อยแล้วทั้งคู่ก็ช่วยพยุงลูอิสเข้าบ้าน ในตอนนี้ลูอิสมีอาการไข้ขึ้นและเธอต้องการยารักษาโดยด่วน แผลของเธอกำลังติดเชื้อ แมทจึงบอกให้ออกัสตาเดินทางไปที่บ้านของคาร่า ที่นั่นอาจจะมียาฆ่าเชื้อที่ช่วยชีวิตของลูอิสได้ ออกัสตาจึงรีบตัดสินใจควบม้าไปที่บ้านของคาร่าทันที เธอพบว่าประตูบ้านของคาร่าไม่ได้ล็อก ออกัสตาจึงได้ตัดสินใจเดินเข้ามาสำรวจภายในบ้าน ออกัสตาที่ไม่อยากกลับบ้านมือเปล่าจึงได้ตัดสินใจไปที่บาร์เหล้าเพื่อขอความช่วยเหลือแทน เธอตรงเข้ามาขอความช่วยเหลือจากเคเลบและแมท โดยที่ไม่รู้เลยว่าภายในบาร์มีทหารอเมริกันอยู่สองคน พวกมันคือมอร์เลสกับเฮนรี่ มอร์เลสนั้นเริ่มส่งสายตามองออกัสตา แมทได้เอาสมุนไพรมามอบให้กับออกัสตา และบอกให้เคเลบไปเตรียมไม้กับเธอที่หลังร้าน ทั้งคู่ได้บอกให้ออกัสตารีบหนีไปจากที่นี่ซะ แต่ทว่ามอร์เลสก็ไล่ตามมา ออกัสตาเห็นท่าจะไม่ดีจึงได้เล็งปืนไปที่มอร์เลส มอร์เลสจึงได้ยอมลามือไปจากเธอ หลังจากที่หญิงสาวสามารถหนีกลับบ้านไปได้สำเร็จ มอร์เลสกับเฮนรี่ก็ลงมือฆ่าเคเลบกับแมท โทษฐานที่แสกเข้ามาช่วยไม่รู้เรื่อง ออกัสตาที่ควบม้ามาถึงบ้านได้รีบเอายาไปให้น้องสาว ในตอนนี้ครอบครัวของเธอเหลือแค่ลูอิสเพียงคนเดียว และเธอไม่สามารถทนต่อความเสียใจได้อีกแล้ว คืนนั้นลูอิสนอนร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด ออกัสตาจึงได้เล่านิทานที่พ่อชอบเล่าให้น้องสาวฟัง จนในที่สุดลูอิสก็ผล็อยหลับไป เมื่อน้องสาวหลับแล้วออกัสตาก็เริ่มร้องไห้ออกมา ถึงแม้ว่าภายนอกจะดูเข้มแข็งมากแค่ไหน แต่เธอเองก็ไม่สามารถอดทนอดกลั้นต่อการสูญเสียได้ เธอรู้ดีอยู่แก่ใจว่าพ่อกับพี่ชายคงไม่มีทางกลับมาแล้ว แมทที่นั่งอยู่ข้างๆเตียงก็มองดูออกัสตาด้วยความรู้สึกสงสาร ทางด้านของมอร์เลสกับเฮนรี่ก็ได้ใช้หมาดมกลิ่นแอบสะกดรอยตามออกัสตามาโดยที่เธอไม่รู้ตัว ออกัสตาได้มานั่งชวนแมทดื่มเพื่อแก้เครียด แมทจึงได้ยอมเปิดใจเรื่องส่วนตัวของเธอให้ออกัสตาฟังว่า ตอนนี้เธอกำลังคบหาดูใจอยู่กับบิลทาสหนุ่มอีกคน เขากับเธอรักกันมากๆ แต่ทว่าบิลก็ถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารพร้อมกันกับพ่อของออกัสตา ออกัสตาจึงได้แสดงความเสียใจกับแมท เธอบอกกับแมทว่าตลอดชีวิตของเธอ เธอยังไม่เข้าใจหรอกว่าความรักแบบหนุ่มสาวมันเป็นยังไง แต่เธอจำขึ้นใจไว้เลยข้อหนึ่งว่า ในช่วงเวลาแบบนี้หญิงสาวทุกคนควรจะรู้จักป้องกันตัวเองสักบ้าง อย่างน้อยๆก็ควรจะยิงปืนเป็น พวกเราจะได้ช่วยดูแลซึ่งกันและกันในตอนที่พวกผู้ชายไม่อยู่ สักพักหนึ่งลูอิสที่อาการดีขึ้นก็เดินเข้ามาแล้วบอกว่าเธอหิว ซึ่งนั่นก็ทำให้ออกัสตากับแมทดีใจมากๆที่เธอรอดตาย กลางดึกคืนนั้นออกัสตาได้เดินมาปลุกแมท และบอกกับแมทว่าเธอได้ยินเสียงใครบางคนที่เดินอยู่ด้านนอก ออกัสตาจึงได้คว้าปืนและเดินไปสำรวจกับแมท เธอได้มองเห็นหมาตัวหนึ่งที่กำลังกินแกะที่เธอเลี้ยงเอาไว้ ก่อนที่เธอได้ยินเสียงผู้ชายคนหนึ่ง โดยที่เสียงเสียงนั้นก็คือเสียงของเจ้าของหมาอย่างเฮนรี่ ออกัสตาที่เห็นว่าผู้ทหารอเมริกันไล่ตามมาแล้ว เธอจึงได้พาแมทรีบวิ่งหนีเข้าไปซ่อนตัวในบ้าน ออกัสตาได้บอกกับแมทว่าเธอเก็บปืนเอาไว้ที่ชั้นล่างและจะวิ่งไปเอามา แต่ทว่าแมทกับลูอิสก็ไม่เห็นด้วย เธอไม่อยากสู้แต่พวกเธออยากหนีไปจากที่นี่มากกว่า ออกัสตาจะได้บอกสองสาวว่าพวกเราหนีไม่รอดหรอก พวกมันจะไม่ยอมหยุดตามมาจนกว่าจะได้ตัวพวกเราทุกคน สักพักหนึ่งพวกของมอเลสก็พากันยิงปืนและปาไฟเข้ามาในบ้าน ออกัสตาจึงรีบถอดเสื้อเพื่อทำการดับไฟก่อนที่ไฟจะไหม้บ้าน เฮนรี่พยายามจะใช้จังหวะนั้นรีบปีนเข้ามาในบ้าน แต่ทว่าออกัสตาก็ไหวตัวทันและลั่นไกใส่มือของมัน จนทำให้เฮนรี่ล่าถอยออกไปและเธอก็หนีเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในห้องนอน มอเลสได้ตะโกนเข้าไปในบ้านว่าเขาจะให้เวลาสิบวินาที ถ้าพวกเธอไม่ยอมออกมาจากบ้านทุกคนจะถูกฆ่าตายทั้งหมด ออกัสตาได้สอนวิธีการใช้ปืนให้กับแมทและฝากฝังให้แมทช่วยดูแลน้องสาวของเธอให้ที จากนั้นออกัสตาก็รีบออกไปเพื่อล่อพวกมันไปอีกทาง ออกัสตาได้ปีนออกทางหน้าต่างเพื่อให้มอเลสรู้ตัว เพื่อที่มอเลสกับเฮนรี่จะได้ไล่ตามเธอมาและเปิดโอกาสให้สองสาวหนีไป มอเลสที่สนใจในตัวของออกัสตาจึงได้ไล่ตามไป แต่ทว่าเฮนรี่ที่รู้ดีว่ายังมีคนหลงเหลืออยู่ในบ้าน มันจึงได้ตัดสินใจพังประตูเข้าไปด้วยความโกรธแค้น แม้ที่เห็นว่าเฮนรี่บุกเข้ามาจึงได้พยายามลั่นไกใส่มัน แต่ทว่าปืนของเธอก็ชื้นเกินไปเพราะว่าเปียกน้ำและทำให้ลั่นไกไม่ออก เฮนรี่จึงได้แย่งปืนไปจากแมทและใช้ปืนตบหน้าเธอจนเธอล้มลงไปกอง เฮนรี่ได้บอกกับลูอิสว่าอย่าขัดขืนถ้าไม่อย่างนั้นเธอจะเจ็บตัว หลังจากที่เฮนรี่เสร็จธุระกับลูอิสแล้วมันตั้งใจจะฆ่าทุกคนทิ้ง แมทจึงได้รีบคว้าปืนของเฮนรี่แล้วลั่นไกใส่มันจนมันขาดใจตาย ก่อนที่เธอจะรีบเข้าไปช่วยเหลือลูอิส ในตอนนี้มอเลสได้ไล่ตามออกัสตามา ออกัสตาจึงได้ถามมันว่าทำไมถึงตามเธอมา มอเลสก็เลยบอกว่าเขาถูกชะตาในตัวของเธอ ทำไมออกัสตาถึงไม่วางปืนลงแล้วมาคุยกันดีๆ ออกัสตาจึงได้ใช้จังหวะนั้นยิงสวนเข้าใส่มอเลส แต่ทว่ามอเลสก็ยิงตอบโต้กลับมาจนทำให้ออกัสตาล้มลง มอเลสนั้นถูกยิงเข้าที่ท้องและเดินมาดูออกัสตา ออกัสตาที่แกล้งตายจึงได้ลุกขึ้นมาแล้วใช้ปืนกระแทกหน้ามอเลส จนมันล้มลงและสลบไปเพราะทนพิษบาดแผลไม่ไหว ออกัสตานั้นถูกกระสุนยิงจากเข้าที่แขน แมทจึงได้เอาเหล้ามาเทล้างแผลเพื่อฆ่าเชื้อ ลูอิสที่มองเห็นพี่ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดก็อดสงสารพี่ไม่ได้ แมทได้เข้ามาปลอบใจลูอิสที่เธอเพิ่งจะถูกกระทำมา เธอบอกว่าเธอเคยผ่านเหตุการณ์นี้มาก่อน ในตอนนั้นช่วงที่เธอทำงานอยู่ที่ไร่ ที่นั่นจะมีกระท่อมเล็กๆแห่งหนึ่งที่พวกเด็กๆข้ามเข้าไป จนกระทั่งในวันหนึ่งมีพวกผู้ชายพาตัวเธอเข้าไปที่นั่น ด้วยความตื่นเต้นบวกกับความอยากรู้อยากเห็นเธอจึงได้ตัดสินใจตามเข้าไป แมทได้บอกกับลูอิสว่าชีวิตของเธอเคยเจอปีศาจมาแล้วหลายตัว แต่ปีศาจที่มาทำร้ายลูอิสเธอฆ่ามันให้แล้ว และมันจะไม่มีทางกลับมาทำร้ายลูอิสได้อีก สักพักหนึ่งพวกเธอก็ได้ยินเสียงโครมครามที่ดังมาจากด้านนอก ออกัสตากับแมทจึงได้คว้าปืนแล้วเดินออกไปดู แมทได้เจอเข้ากับผู้ชายผิวดำคนหนึ่ง ก่อนที่เธอจะพบว่าเขาคือบิลคนรักของแมทที่กลับมาจากสงคราม แต่ยังไม่ทันที่คนทั้งคู่จะได้ทักทายกัน ออกัสตาก็ได้โผล่ออกมาแล้วจัดการลั่นไกใส่บิล เธอเข้าใจผิดคิดว่าบิลเป็นพวกทหารอเมริกัน ก่อนตายบิลได้บอกกับแมทว่า พวกทหารอเมริกันกำลังจะมุ่งหน้ามาทางนี้ ออกัสตาที่เสียใจมากจึงได้รีบไปดูร่างของมอเลส ก่อนที่เธอจะพบว่ามอเลสไม่ได้ตายแล้วร่างของมันหายไปแล้ว ออกัสตารีบวิ่งกลับมาที่บ้านพร้อมกับความรู้สึกเสียใจ แมทได้วิ่งตามเธอมาและบอกกับออกัสตาว่าเธอไม่ผิด เธอทำไปเพราะว่าป้องกันตัว ฉันไม่โทษที่เธอฆ่าบิลตาย เธอทำไปเพื่อปกป้องครอบครัวตัวเอง ออกัสตาก็เลยบอกว่าเธอฆ่าบิลคนรักของแมท แมทจึงได้พยายามอธิบายกับออกัสตาว่า ถ้าฉันเป็นเธอฉันก็คงจะยิงเขาเหมือนกัน ดีแค่ไหนแล้วที่ฉันไม่ได้ฆ่าบิลด้วยตัวของฉันเอง ออกัสตาจึงได้ขอบคุณแมทที่ไม่ถือโทษโกรธเธอ ก่อนที่เธอจะบอกกับแมทว่ามอเลสหายตัวไป ทั้งสามสาวที่ถือปืนออกตามล่าตัวมอเลสจนถึงตอนเช้า พวกเธอเดินตามรอยเลือดไปเรื่อยๆจนกระทั่งได้เจอเข้ากับมอเลส มอเลสที่เห็นว่าตัวเองน่าจะไม่รอดจึงได้พยายามเจรจากับสามสาว ออกัสตาจึงได้ถามมอเลสว่าทำไมต้องทำแบบนี้ มอเลสก็เลยบอกว่าเราเป็นทหารอเมริกัน เรามาที่นี่เพื่อครอบครองทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นของเรา สักพักหนึ่งกองทัพอเมริกันก็จะตามมา ส่วนเขากับเฮนรี่ก็เป็นแค่ทหารชั้นผู้น้อยที่มาสอดแนมส่งข่าวเท่านั้น ทันทีที่กองทัพมาถึงทุกอย่างที่นี่จะถูกเผาจนราบเป็นหน้ากอง ทางที่ดีพวกเธอควรจะปล่อยตัวฉันไปแล้วรีบหนีไปซะ ก่อนที่เธอจะลงมือฆ่าเขาเพื่อเป็นการจบเรื่องนี้ ทั้งสามคนได้จัดการฝังศพมอเลสกับเฮนรี่ ตอนนี้ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงเพราะว่ากองทัพของอเมริกันที่ใกล้มาถึงแล้ว หมู่บ้านที่พวกเธอเคยอาศัยอยู่ถูกเผาจนราบเป็นหน้ากอง ออกัสตาที่บอกกับทุกคนว่าเธอจะสู้ตายที่นี่ แต่ทว่าลูอิสก็บอกว่าสู้ไม่ไหวหรอกสู้ไปก็ตายเปล่า ทั้งสามคนจึงได้ตัดสินใจเผาฟาร์มของตัวเอง แล้วแต่งกายด้วยชุดผู้ชายหลบหนีไปก่อนที่พวกทหารอเมริกันจะมาถึง ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับเป็นภาพยนตร์ดราม่าระทึกขวัญที่ดูค่อนข้างเข้าใจง่าย แต่ตัวหนังกลับเต็มไปด้วยเรื่องราวที่สุดแสนจะรันทด ทั้งการที่สามสาวต้องอยู่ด้วยกันตามลำพังโดยที่ปราศจากอาหาร ความเลวร้ายของสงครามที่เกิดขึ้น โดยส่วนตัวแล้วผมดูแล้วสนุกใช้ได้เลยครับ สุดท้ายนี้สำหรับเพื่อนๆหลายๆคนที่สงสัยว่าผมหายไปไหน จริงๆแล้วผมป่วยโควิดและเพิ่งจะหายมาได้สักพักหนึ่งแล้วครับ แต่กลับต้องมาเจอกับอาการลองโควิดที่หายใจไม่อิ่ม ซึ่งนั่นถือว่าเป็นปัญหาในการพากย์เสียงของผมโดยตรง ผมไม่สามารถพากย์เสียงเป็นเวลานานๆได้ อีกทั้งเสียงที่เปล่งออกมายังไม่มีพลังเสียงอีกด้วย ซึ่งนั่นก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงหายไปในช่วงเวลาหนึ่ง แต่ทว่าตอนนี้ผมกลับมาแล้วครับ ถึงแม้จะยังไม่ได้หายดีร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรขนาดนั้น แต่ก็ยังอยากพากย์ให้ทุกคนได้ฟังกันต่อไปเรื่อยๆ ยังไงก็ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบายครับ